สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ FC มายูสคาร์นะฮะวันนี้ก็จะพามาอัปเดตสต็อกนะรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ปรับสภาพนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องมายูสคาร์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับ ปรึกษากันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะฮะ add ไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้จะพามาชมในส่วนตัวสต็อกนะครับรถเข้าใหม่นะฮะของเรานะฮะว่า ตอนนี้นะครับมีเข้ามาเยอะเลย นี้ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อยู่ที่ลานจอดนะครับ รอปรับสภาพรอล้างขัดสีนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่นะฮะกำลังมองหารุ่นไหนอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมยังไงได้เลยนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนี้คันแรกเลยนะครับ เป็นนิสสันซันนี่นะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่เลย ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมาดูเลยนะฮะก็จะเป็นนิสสันมาร์ชนะฮะคันนี้ก็ เป็นรถอีโก้คาร์นะครับแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผม คันนี้นะฮะเป็นรถปี 2012 ตัว 1.2 VL นะฮะคันนี้ก็ ราคาเบาๆนะครับผ่อน 4,000 คันนี้ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะเป็นตัว VL ด้วยตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ นะฮะก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว มิตซูบิชินะครับมิราจนะครับนี่นะครับเป็นตัวมิราจอีโก้คาร์ 1.2 GLX นะครับปี 2014.15 นะฮะคันนี้ปี 2013.15 ราคา 199,000 บาทนะครับคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ รายละเอียดสวยๆเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวแล้วก็จะเป็นตัว ซิตี้คาร์นะครับเป็นแบรนด์โตโยต้านะครับ เป็นโตโยต้า Vios นะครับ 1.5e Minor Change ปี 2010 นะครับ ไมล์ใช้งานไปที่ 153,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ นะราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินกับ LPG นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนตัว City นะครับ Type C นะครับ City Type C คันนี้ คันนี้นะครับก็ราคายังไม่มานะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวHonda HR-V นะครับนะ 2.0e Limited Edition นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาสวยมากๆนะฮะรถเดิมๆ แล้วก็เป็นในส่วนตัวรถยุโรปเบนซ์นะครับนะแล้วก็มีนิสสันเทียน่ามีในส่วนของตัว Ford นะฮะ Ford คันนี้ Eco นะครับ Ford Eco นะครับคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูราคาสักครู่นะครับ คันนี้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นะครับอ๋อคันนี้ราคายังไม่มานะฮะรถเพิ่งเข้ามาลูกค้านะครับนะใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนตัว โตโยต้ายาริสนะครับ 1.2 เป็นตัว 1.5 1.2e นะครับ อันนี้เพิ่ง turn เข้ามาไม่ 100,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่ 100,000 กิโลเท่านั้นนะฮะใครอยากทราบราคายังไงก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว รถนะครับ PPV นะครับเป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะฮะคันนี้ นะครับก็ คันนี้นะครับเป็นตัวแชมป์ 3.0V นะครับปี 2012 ไม่ใช้งานไปที่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะมือเดียวราคา 599,000 บาทนะครับเป็นสีบอลเงินบอลทองนะครับ นะก็จะเป็นนิสสัน X-Trail นะครับ คันนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับลูกค้านะที่กำลังมองหาตามหาเยอะมากนะสำหรับตัว X-Trail นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับราคายัง ไม่ได้นะครับยังไม่ประเมินมานะครับเดี๋ยวแต่ถ้าว่าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย นี่คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับคันนี้โคตรสวยเลยนะครับ Pajero Sport 2.5 GT นะครับปี 2010 นะครับ อันนี้จะเป็นปี 2012 นะครับนะไม่ใช้งานไปที่ 147,000 กิโลราคา 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะครับ นะครับตอนถ้าเป็น Pajero โฉมนี้นะครับเราจะมีทั้งสีดำสีขาว2คันแล้วก็สีบอลนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Mitsubishi Triton ตอนเดียวนะครับติดตู้มาให้ 1.8 เมตรนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Altis นะครับหน้าแบนนะครับ City นะฮะ แล้วก็ Mitsubishi Triton Plus นะครับ Ford Ranger นะฮะมีเยอะเลยนี่นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Vigo Champ Smart Cab 2.5J นะครับ นี่ปี 14 คันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นตัวเครื่อง D4D VN Turbo นะครับตัวเครื่องดีเซล แล้วก็ Innova นะครับ นี่เลย Mazda เราก็มีนะครับแล้วก็ ในส่วนตัว Civic นะครับ FD ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ 1.8 เบนซินกับ LPG นะครับ Toyota Wish ตัวนี้จะเป็นตัว Q Limited มีสลูทมาให้เรียบร้อยแล้วก็กระบะนะครับตัวเกียร์ออโต้ Ford นะครับ Ford Ranger นะครับตัว 2.0 Turbo นะครับตัว Limited ด้วยนะครับ มี Vellfire นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Hyundai H1 นะครับ แล้วก็ Yaris คันนี้สวยมากนะครับ นะผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทนะครับผ่อนอยู่ 4,000 ตัวบาทเป็นตัว E Limited ด้วยนะครับแล้วก็ Mazda 3 นะครับNissan March นะครับแล้วก็ตัว ในส่วนตัว City Type C นะครับ City ZX นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองนะครับนะราคาเบาๆฟรีดาวน์ออกรถตั้งเหลือได้เลยนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อด่วนเลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ